สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับ Tang Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปกินมีร้านมาเปิดใหม่แถวบ้าน นั่นก็คือติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก กูชาชักอุ้ยมีทั้งโรตี ทั้งชาดำเย็นนมสด เดี๋ยวเราไปลองกินกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
มาถึงแล้วนะคะ กูโรตีชาชักสามพราน ตั้งอยู่บริเวณเยื้องๆกับโรงเรียนนายร้อยสามพรานเลยนะ บริเวณหน้าร้านก็คือส่วนของการทำโรตีนะคะ ของด้านในร้านจะเป็นเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ยังมีอาหารคาวขายด้วย ในส่วนของเมนูนะคะ ด้านหน้าจะเป็นเมนูโรตี ด้านหลังจะเป็นของคาวและเครื่องดื่ม ส่วนราคาเมนูเริ่มต้นที่ ยี่สิบเก้า บาทนะคะ เมนูที่เรามากินในวันนี้ก็คือโรตีตูมตามชีสนะคะ เมนูเครื่องดื่มเป็นนมสดชักนะคะ ไซส์ เอส เมนูนมสดมาแล้ว พอได้มาแล้วรีบชิมก่อนเลยค่ะ ก็เป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยนะคะ หอมหวานมัน โรตีตูมตามชีสมาแล้วนะคะ ท่วมด้วยเนยและด้านในสอดไส้ชีสเยิ้มๆ ดูแค่ตอนกินก็รู้แล้วว่ามันฟินแค่ไหน แป๊บเดียวเกลี้ยงแล้วกลิ่นเนยยังหอมอยู่ในปากอยู่เลยนะกะจะกินแค่สองอย่างไหนๆก็มาแล้วเลยลองโอดิบ อุ้ยชื่อแปลกจังเลยมันคืออะไรอะแลพนักงานก็งงคือโอวัลตินดิเผาไฟ พอลองแล้วรู้สึกหวานไปนิดนึง แต่เราไม่เคยกินนะ ปกติกินไมโล มีบริการ Delivery ด้วยนะคะ ไลน์ แมน Grab Lalamove พอกินอิ่มแล้วมาดูบริเวณในภายในร้านกันต่อนะคะ ก็จะเป็นร้านโล่งๆ นั่งสบายๆ อ่า เซลฟี่ซะหน่อย อิ่มแล้วก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว ถ้ายังไงออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ
มารีวิวเมื่อกี้ไปกินกูชาชักสาขาสามพรานนะคะ ก็โอเคจำรสชาติไม่ได้ว่าที่เคยกินรสชาติเป็นไงแต่นมสดชอบมาก แล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วย เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามชม Tang Channel ด้วยนะคะ ตรงนี้เลยไปแล้ว บ๊ายบาย